สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ก็เจอกันอีกหนึ่งคลิปพี่น้อง ก็หลังจากที่ เสร็จไปแล้วหนึ่งนาพี่น้อง ไอคลิปนี้ก็ ต่ออีก พอดีว่าคลิปเมื่อกี้นี่มาไม่ทันพี่น้องมาบ่ทัน กะ คลิปนี้สิ ถ่ายให้เบิ้ง เขาเกี่ยวข้าวนี่พี่น้อง นี่เห็นบ่นี่เขาจะเลาะก่อนนะพี่น้อง วิธีที่ทำให้เจ้าของนา เก็บข้าวได้นะพี่น้องเขาสิเกี่ยว เลาะหิมข้างหน้าก่อนนะพี่น้อง เลาะหิมข้างหน้าก่อน เผื่อมีข้าวมีอะไรตกหล่นนะก็เจ้าของนาครับเขาก็สิ เก็บได้เห็นบ่ข้างหน้านี่ก็ได้ ฝั่งนี้ก็เหมือนกันเขาก็เกี่ยว ริมนาก่อน เพื่อที่จะให้เจ้าของนานะพี่น้อง เก็บข้าวที่มันหล่นตามหิมข้างหน้านี่โอ้ได้บ่ยาย ได้เยอะไหมปลาข้อใหญ่
ทีนี้
ไม่มีเลยเหรอ
เลยเขาจับไปแล้วไง แล้วก็มาจับตอนมันตก
นึกว่าได้ <laughs> นี่เห็นไหมนี่พี่น้องนี่ เขาจะเกี่ยว หิมข้างหน้าไว้ซะก่อนพี่น้อง เพื่อให้เรานี่สำหรับ คนที่ บ่ได้นาบเขาเนาะ แม่นบ่ เขาสิเกี่ยวหิมข้างหน้าไว้ก่อน เขาสิเลาะหิมข้างหน้าไว้ เผื่อมีข้าวตกหล่นอะไรตกหล่นจ้ะ เฮาก็จังเก็บข้างข้างหน้าได้นี่แม่นบ่ นี่คือจังแบบนี้เขาเกี่ยวข้างคันแท้ให้ไว้ก่อนเลย แบบนี้ดีด้วยนะ ดีนะนี่พี่น้องแบบนี้นี่ คือข้าวตกข้าวหล่นแถวริมคะนาเฮาก็เก็บตามน้ำหลังได้ สำหรับคนที่ได้บ่ได้มอบข้าวนะพี่น้อง เดี๋ยว นี่เห็นบ่ฝั่งนี้ก็คือกันพี่น้อง ฝั่งนี้ก็เหมือนกัน ก็ฝากไปถึงรถเกี่ยวทุกคันเด้อพี่น้องเด้อ เกี่ยวข้าวก็เกี่ยว พยายามเกี่ยวหิมคะนาให้ก่อนพี่น้อง เพื่ออะไรเพื่อให้เจ้าของนาเขาน่ะ ย่างเก็บหิมคะนาได้พี่น้อง เห็นบ่นี่ คือจังอันนี้ก็คือกันนี่เขาก็เกี่ยว หิมคะนาให้ก่อนเห็นบ่ เห็นบ่นี่ คือจังข้าวนี่มันตกหล่นนี่พี่น้อง มันตกหล่นแบบนี้ เราก็เดินเก็บที่หลังพี่น้อง เดินเก็บที่หลัง ก็ได้พี่น้อง แต่ถ้าเขาเกี่ยวไว้ทั้งกลางก่อนแล้วมาเกี่ยวไว้ขางคันแท้น้ำหลังโอ้ยตายพี่น้องเจ้าของนาเหนื่อย เจ้าของนาเหนื่อยแบบนั้นนะ วิธีแบบนี้คือดีพี่น้องเจ้าของนามัก เกี่ยวข้าวแบบนี้เจ้าของนาชอบพี่น้องเอ้ย เก็บในหิมข้างหน้าให้ก่อน เพื่อให้ไอ้ เจ้าของนาเขาไอ้เก็บเขา ขางคันแท้ นี่แหละพี่น้องนี่ เห็นบ่ ไอ้สิย่างจนเมื่อยแล้วนี่พี่น้อง <laughs> นี่คือจังอันนี้คือกันนะมันตกมันหล่น ก็เจ้าของนาเขาก็เก็บเอง อันนี้เห็นบ่ เขาสิเก็บหิมข้างหน้าก่อนพี่น้อง แต่ดีนะผมว่าแบบนี้ เฮาก็บ่ค่อยเมื่อยพร้อมเนาะ แล้วก็สำหรับไอ้ไผที่ บ่ได้มอบข้าวก็ไล่เก็บนำหลังแบบนี้ก็ได้พี่น้อง มันก็ไม่เหนื่อยเราด้วยเนาะ ถ้าบ่มอบ ผมว่ากับมี FC เพิ่นถามเขามาผมว่าระหว่างมอบข้าวก่อนกับ เดินไอ้ไล่เก็บแบบนี้นี่ อันไหนมันเหนื่อยกว่ากันเพิ่นว่า <laughs> ก็มันก็ดีคนละแบบพี่น้อง สำหรับไอ้เฮาไปมอบข้าวไว้ไปมอบข้าวไว้กะ อันนั้นก็สำหรับเฮาเรารอรถไงพี่น้อง แบบนั้นเฮารอรถ พอรถมาฮอดเฮาก็บ่ต้องไปเบิ่งหยังแม่นบ่ล่ะ เฮาก็บ่ต้องไปตามเก็บแม่นบ่ แต่ถ้าแบบนี้เฮาก็ต้องตามเก็บ ก็มันก็ดีคนละแบบพี่น้อง ดีคนละแบบ ก็แล้วแต่ผู้มัก แล้วแต่ผู้มัก แต่สำหรับผมก็ได้ทั้งสองแบบพี่น้อง ได้ทั้งสองแบบ ก็อันไหนที่คิดว่าเหมาะสมก็ เบิ่งเอาพี่น้องเลือกเอา แม่นบ่มันไม่มีสูตรตายตัว แต่ที่ผมบอกนี่วิธีการคือมัน เป็นวิธีการเฉยๆพี่น้องเป็นแนวทางเฉยๆ ถามว่ามันดีไหม 100% ไหม มันก็ไม่ 100% หรอกพี่น้อง ไม่มีอะไรดี 100% แล้วก็ไม่มีอะไรจะเสียไป 100% พี่น้อง แต่อยู่ที่เรา จะเลือกพี่น้องเอ้ย อยู่ที่เราจะเลือกใช้แล้วก็ อยู่ที่ความเหมาะสมอะเนาะ ไม่ถ้าแม่นมักคือกันก็คือสิได้เมียคนเดียวกันแหละเนาะ <laughs> แม่นว่าล่ะ แล้วแต่ผู้มักล่ะว่า กับเมื่อกี้ผมไปถามพี่น้องผมไปถามเจ้าของไอ้ รถเกี่ยวเพิ่นบอกว่าบ่แม่น500เด้พี่น้องคันนี้550พี่น้อง คันนี้นี่550พี่น้องเอ้ย แต่ก็ยังดีนะพี่น้อง ยังดีกว่าไร่ละพันเนาะพี่น้องเนาะ เอาเบิ่งพี่น้องเอ้ย มาแล้วมาแล้ว โอ้เร็วขนาดพี่น้องเอ้ย อู้ ยางน้ำกับบ่ทัน โอ้ เอาเขากลับมาให้เบิ่งแล้วพี่น้อง เอาวะเอาจวดดีวะ โอ้ ดีแต่มันบ่ล่มมาทางนี้พี่น้อง ถ้ามันล่มนี่โอ้ยเต็มเลย เอาใหม่พี่น้อง <laughs> เออ จวดพี่น้องจวดจวด โอ้เร็วพี่น้อง โอ้ เร็วเร็วเร็ว เร็วขนาดเร็วขนาดพี่น้องเอ้ย โอ้ โอ้สมพ่อเนาะ เอาได้40-50 ไร่ต่อวันนะพี่น้อง มันเร็วพี่น้องมันเร็วกว่าคูโบต้าล่ะปากมันใหญ่พร้อมคือว่าเลย ปากมันน่าจะ3 เมตรบ่ หรือ2 เมตร 80น่าจะ2 เมตร 80พี่น้อง คิดว่า โอ้แต่ว่าเร็วเร็วพี่น้อง โอ้ นี่ถ้านามีน้ำแบบนี้หน่อยๆนะพี่น้อง รถเกี่ยวเข้ามักได้นี่ ถ้า นาเป็นขี้ตมแบบนี้จังหน่อยนี่รถเกี่ยวเข้ามัก เขาว่ามันช่วย หล่อลื่นเขาว่า หล่อลื่นโซ่หล่อลื่นใบแท็ก เฮ็ดให้ แท็กมันบ่เสียเร็วเขาว่านะ เจ้าของรถเกี่ยวเขาว่า แต่ถ้านาแห้ง นาแห้งนาไม่มีน้ำนี่ เขาว่าใบแท็กมันอยากเสียเร็วว่าซั่น นี่ก็คือซีแมนความเขาแหละเนาะ แต่ก็ยังโซ่มอไซค์ก็ได้โซ่มอไซค์ก็ได้หยอดน้ำมันนะเนาะ แต่นี่มันเป็นโซ่ตีนตะขาบแบบนี้ก็ ใช้น้ำกับโคลนหล่อลื่นเอา เพราะว่าเหล็กกับเหล็กมันสีกันก็มันก็ฮ้อนคือว่าแหละ แม่นบ่พี่น้อง โอ้จวดพี่น้องจวด ใกล้แล้วพี่น้องใกล้สิแล้วแล้ว โอ้เข่าตั้งพร้อม บวกกับเข่าตั้งนี่ห้อยแล่นเอาแล่นเอาพี่น้องเอ้ย ผมก็ยางน้ำบ่ทันได้นี่ เร็วเร็วเร็วพี่น้อง โอ้ ดีตอนมันบ่ล่มปานใดเนาะ ถ้ามันลมนี่เต็มเต็ม โอ้ โอ้ย แต่ตอนซ่อนนะพี่น้องเนาะ ตัวกินข้าวเขาว่า <laughs> ตัวกินข้าว ไปแล้วพี่น้อง ไปแล้วไปเอาทั้งพุ่นแล้วไปเอาทั้งพุ่นแล้ว เอาทั้งพุ่นว่นไปเลย โอ้ สมซื่อพี่น้องจวดจวด นี่ถ้าเป็นน้ำไป เป็นน้ำแฉะๆมีน้ำหน่อยๆแบบนี้นะคลุกคลิกน้ำคลุกคลิกนี่โอ้รถเกี่ยวเขามักได้พี่น้องแบบนี้นี่ เพราะว่าโซ่เขามัน ต้องรอลื่นเขาว่า เพราะฉะนั้นมันต้องมีน้ำจังหน่อยถ้าหน้าแห้งๆเนี่ยเขากับบ่มักปานใดโซ่เขาเสียเร็วเขาว่า มันบ่คือแมคโครเด้เขาว่า เพราะว่าไอ้แมคโครน่ะมันอยู่กับที่มันไม่ได้รับน้ำหนัก แต่ว่ารถเกี่ยวเนี่ยเขาว่ามัน รับน้ำหนักอะเนาะมันทั้งหนักด้วยทั้งอุ้มข้าวด้วยทั้งเกี่ยวข้าวด้วยมันแลนพร้อมอ่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยโซ่รถเกี่ยวมันก็เลยเสียเร็ว อันนี้เขาว่ามาแล้ววะ ผมก็บ่มีรถเกี่ยวดอก เขาว่ามาก็ว่าตาม ใกล้แล้วพี่น้องใกล้แล้ว ใกล้สิแล้วแล้ว เอา วนไปวนมา สามรอบ สามรอบน่าจะหมดพี่น้อง สามรอบน่าจะหมด ปานเจริญการช่างพี่น้อง550ไร่ละ550พี่น้อง บุรีรัมย์ อำเภอห้วยลาดพี่น้องเอ้ย มีใครให้ถูกกว่านี้ไหม <laughs> คันนี้550พี่น้อง จวด จวดพี่น้องจวด เอาอีกรอบนึง โอ้ โอ้ โหจวดขนาดพี่น้องเอ้ย ต่างกันเนาะพี่น้องเนาะต่างกับคูโบต้ามากเลย คูโบต้านี่บ่จวดซ้ำนี่เลยนี่ โอ้ เขาไม่ปลามัน โอ้ อ้าว โอเคเรียบร้อยพี่น้อง เรียบร้อยเรียบร้อยเอาเหลือนิดนึงเอาเล่มให้เพิ่นนะ โอเคเรียบร้อยครับผม เรียบร้อยเรียบร้อยพี่น้อง อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์พี่น้องเอ้ย คลิปนี้ก็บ่มีสาระหรอกมาถ่ายรถเกี่ยวให้เบิ่ง คลิปนี้ก็สวัสดีครับผม